สวัสดีครับ อยู่กับบ่าวสันชัยนะครับ วันนี้ก็อยู่สวนมะเขือเทศนะครับผม นะครับสวนมะเขือเทศงามๆครับ ครับพี่น้อง เป็นหยังต่างประเทศคือ เฮ็ดให้มะเขือดกได้ครับผม ครับผม มะเขือดก ได้ย้อนหยังติ ย้อนคนไทยนี่แหละครับผม โอ้โน่หัวมวนเนาะผมบอกคนไทยย้อนคนไทยนี่แหละครับ ส่วนนี้ก็เนื้อที่สองไร่ สองไร่หนึ่งงานนะครับผมที่ผม เอาโทรศัพท์ยางจับวัดเบิ่งนะครับ สองไร่สองงานนะครับ นะครับบ้านเขาก็ ที่มี ผึ้งนะครับผมผึ้งอ่า เอาผึ้งมาผสมเกสรนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ร่องเว้นร่องมะเขือนะครับ ที่จะ เอาผึ้งมา ไว้ให้ผึ้ง ผสมเกสรของ ดอกมะเขือนะครับ สูงครับต้นก็ ตัวนี้ก็อยู่เมตร ประมาณเมตรแปดสิบนะครับ ความสูงของต้นมันครับ มะเขือเทศครับผม นี่ก็จี นายจ้างก็มาสั่งงานแล้วนะครับ เขาบอกว่าได้ ให้พันยอดเอาแหนงเพิ่นว่า พันยอดคือ พันยอดมะเขือไปตามเสือกนี่ครับผม มันจะมีเสือกของมันอยู่นะครับ มีเสือกของมันอยู่ครับเสือกอ่า นี่ละเห็นหมดแล้วนี่ เห็นอยู่เนาะครับเนาะ เชือกนี่แหละครับ ห้อย ห้อยโยงเชือกครับผม พันเชือกอ่า เชือกหนึ่งเส้นต่อหนึ่งต้นนะครับผม โอ้ยย้อนเสียงเนาะครับ แดดมันแห้งแล้วครับผมในคำพยางนะครับ ผมมีแต่บักเขือนะครับ ผักก็มีคนไทยปลูกไว้กินครับผม นี่ละคนไทยก็ได้อยู่ได้กินน้ำผัก นี่แหละครับผม น้ำนี่ละ ปลูกไว้หัวร่องครับผม หัวละผ้าว่านี่ ผ้าเบิ้ง ผักนี่ผักสลัดนะครับ จังหน่อยก็ได้เก็บแล้วครับผมจังหน่อยนี่ เริ่มแล้ว เริ่ม ผลเริ่มตึงแล้วครับ ผลเริ่มตึงแล้วครับ ใหญ่กว่านี้นะครับผม ลูกที่ใหญ่กว่านี้ประมาณ ห้าเท่าที่เห็นนะครับใหญ่กว่านี้ครับ รอเบิ่งต่อมันสุกเด้อพี่น้องเอ้ยงามขนาดเลย แดง แดงสุกสีเดียวกันงามโอ้ยเป็นแต่หวานแต่แซ่บคือหยังนี่ นี่มาถ่ายพี่น้องเบิ่ง ช่วงมันอายุยัง ยังน้อยอยู่นะครับนี่ อีกประมาณจัก สามอาทิตย์นี่ได้เก็บเลยครับนี่สามอาทิตย์ สามอาทิตย์ก็ได้เก็บนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับผม ฮอด มือเก็บมือ หอดมือเก็บมันนะครับ นี่ครับผม เอ่อ ระบบปุ๋ยเขาก็ปล่อยมาทางน้ำนะครับผม นะครับผม เขาก็ปล่อยมาทางน้ำนี่แหละครับ นี่ก็เป็นสายน้ำหยด สายพี่อีดำดอกนี่ เป็นสายน้ำหยดครับผมสายพี่อีดำ ระยะหยดของน้ำก็ จักเส้นวะนี่ ยี่สิบเส้นนะครับ นี่ก็ท่อ ท่อหนึ่งนิ้ว ท่อพี่อีดำหนึ่งนิ้ว อืมผัก สลัดงามสบาย นี่ก็ผัก ไทยเลี่ยนปลูกไว้ถ้ากินนะครับ นี่ละไว้แต่ประกอบอาหาร นี่ละก็ได้อาศัยปลูกน้ำหัวร่อง มะเขือแบบนี้นะครับก็ได้ประกอบอาหาร ไว้กินนะครับ ไปตู้ก็มีแมงลักแมงลัก ภาษากลางเอิ้นแมงลักเนาะ ภาษาบ้านของก็เอิ้นผักอีตูซั่นแล้วอีสานบ้านเฮาเนาะ ใส่ ออม ผักเลยนี่ ย้อนแสงจักหน่อยนะครับผมแดดมันแห้ง นี่ก็ยังนี่ ชีไปเรื่อยครับผม หอมปีบ้านเฮาแล้วครับ นี่ละได้อยู่ได้กินน้ำจังซี่แหละครับ เริ่มเกิดแล้ว งามพี่น้องเอ้ย ขนาดซ้ำนี้ก็ เมตรแปดสิบสองเมตรแล้วครับความสูงของต้น มือกับ เอื้อมถึงบดีนะครับพันยอด อีก สามอาทิตย์นี้พุ่นแล้วครับ ถึงลอกเลยครับ ต่ำสลิงถึงเลยล่ะคุณ บรรยากาศดีครับมื้อนี้ มีแดดอยู่แต่ บ่ฮ้อนครับ มันหนาหนาว หรือว่าอุณหภูมิ พอใช้ได้นะครับ นะครับใกล้ได้เวลาเลิกงานก็นี่ครับรอเวลา ผู้บ่าวนครดอกนี่ โทรหาลูกหาเมียไปมื้อนี้
ยังครับยังยัง
ยังยังติโอ้ยโทรหาได้แม่
ลาพักพุ่นละครับ
บ่ เอาไปใส่แล้วล่ะ บ่าวจะใส่แล้วบ่าวจะ นี่นะครับผมแรงงานไทยเฮาก็ได้ เมื่อยกับพักจังซี่แหละครับผม โอ้ยได้เวลาพักแล้ววะนี่ไปพัก
คุยที่ป้อมสบายใจ
ทำยอดยังวันนี้ทำยอดยัง
วันนี้ไม่มียอดให้ทำอ่ะสัน
เหรอ
ขนาดป้อมยังยังแห้วเลย ขนาดป้อมมีมีมีเป็นเป็นตั้งป้อมป้อมยังแห้งเลยว่ะ
แม่นบ่ ตายแล้วบ่นี้บ่ลงแดงบ่เนาะป่านนี้เนาะ
ถ้าวันนี้ป้อมมีนี่โว้ยป้อมได้เยอะอ่ะแต่วันนี้ป้อมไม่มีว่ะ
นี่ครับผมได้เวลาพักแล้วครับ
เครียดเหยียบอยู่แต่ป้อมมันไม่มีว่ะ
ครบชั่วโมงทำงานครับเขาก็ให้แม่พัก ครึ่งชั่วโมงนะครับผมหนาสำหรับหนาหนาวครับ เออ เออว่าสันว่า สวนมะเขือครับ สองไร คุณลูกหูลูกตาเลยผม โอ้บ่าวน้องบัวดอกนี่ยัง ลูกเด็กลูกเด็กมานี่ โอ้นี่ครับผมเห็นงานไกลบ้าน เก็บบักเขือแล้วมืออื่นนี่ ย่านอยู่เด้อเกินเก็บบักเขือมืออื่นนอนี่ เอาซิมใส่เหล็ดมาไว้แล้วนี่ มีหยังกินบ่ได้ในนี่ โอ้ยได้มันแล้วบัดนี้เอ้ย อะไรมันยังนี่มันบักเห็บ มันฝรั่ง นี่ละได้อยู่ได้กินน้ำบางทีแหละครับผม เก็บบักเขือเนาะมืออื่นเนาะจะได้ทายให้เบิ่งเนาะมืออื่นนี่ เก็บบักเขือ เขือปลูกหลายปลาครับผม นี่เตรียมไว้มืออื่นนี่ เฮ้ยเอายาสูบไปแล้วนั่นชิดตายยาสูบแล้ว
เครียดเครียดเครียดนะ
เครียดเบิดมือได้นี่ โอ้ยพากันเครียดเบิดมือบ่มียาสูบ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ